อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบรกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่าง เซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทาง Line ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง 8bahtz ค่ะ วันนี้นะคะเซฟก็จะพาทุกๆคนเนี่ยมาดูกันในส่วนของการจัดทีมนะคะ เพื่อตีเจ้ามังกรตัวนี้กันค่ะ มันเป็นหนึ่งในส่วนของเนื้อเรื่องนะคะ ที่ถ้าเราเนาะได้อันดับนะคะ ที่โอเคเนาะมันก็จะได้รับรางวัลที่แบบค่อนข้างสูงนะคะ คือให้เข้าหนึ่งเปอร์ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ซึ่งตอนนี้นะคะคะแนนขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ สามร้อย ล้านกว่าๆนะคะทุกคนศึกไวเวิร์ดชินนามอนแห่งหุบเขานะคะ บอกเลยว่าเหลืออีก สี่สิบ วันนะคะ ซึ่งระยะเวลาค่อนข้างเยอะมากๆเลย ถ้าเกิดใครที่เนื้อเรื่องเดินไปถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่เข้ามาร่วมสนุกกันได้เลยเนาะ มันจะมีอันดับและรางวัลอยู่ด้วยนะคะ จะอยู่ในส่วนของล่างๆเลยสำหรับใครที่กำลังอ่าจะจัดนะคะ ทีมที่จะเอามาลงอยู่เนี่ยก็เดี๋ยวไปลองจัดดูพร้อมๆกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะก็เดี๋ยวนะคะเรามาดูกันเนาะว่าจะมีทีมไหนบ้างนะคะ ทั้งหมดวันนี้เนี่ยที่เซฟจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ มีทั้งหมด สาม ทีมด้วยกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมทำทุกเลเวลให้มันเป็นเลเวลสิบก่อนนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะได้รับ buff ที่ไม่ครบถ้วน และอาจจะได้ damage ที่น้อยก็ได้เช่นกันนะคะ จะเห็นนะคะว่า buff ฝั่งขวามือเนี่ยที่เราจะสุ่มนะคะก็จะมีเหมือนเดิมเลยที่เราเล่นกันนะคะ จะเน้นในส่วนของพิษเป็นหลักด้วยค่ะ อ่านี่ค่ะนะคะนี่เราจะพยายามหลีนะคะ เพื่อให้อ่าได้รับตัวที่ค่อนข้างโอเคที่สุดเนาะ มันจะมีทั้งในส่วนของเห็ดพีชนะคะอ่าอะโวคาโดจะบอกเพื่อนๆว่าใครที่ปั้นลูกพรุนมาแล้วไม่ได้ผูกพลังห้าดาว อาจจะทำท็อปปิ้งยากนิดหนึ่งนะคะ อันนี้คือ combo ที่ควรจะได้รับมากๆเลยทุกคนใน buff ฝั่งขวานะคะ เพิ่มความเสียหายเนาะเพื่อนร่วมทีมนะคะ เออ หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะที่ทุกๆ
ให้ข้าทำยังไงกับพวกเจ้าดีล่ะ
สิบวินาที
หืม ว่ากันว่าถ้าใส่ไอศครีมบนกาแฟ
จะบอกว่า พอปลุกพลังแล้วทุกคนให้สังเกตค่าพลังดีๆนะคะเพราะว่าเราเนี่ยจะใช้ในส่วนของนกหวีดนั่นเอง
ก็จะกลายเป็นยาสารพัดนึกที่รักษาได้ทุกโรค
พอใช้นกหวีดแล้วเนี่ยเราต้องทำนะคะ ตัวที่ลงนกหวีดเนี่ยจะเป็นตัวของลูกพรุนแล้วก็เข้าลายเท่านั้นนะคะ สองตัวนี้เท่านั้นเลย แล้วอย่าทำให้ค่าพลังตรงนี้เกินนะคะเพราะถ้าเกินเนี่ยตัวของลูกพรุนจะไม่ได้รับนะคะ
ขี้ขลาดอะไรกันฟังที่ข้าขี้ขลาดอะไรกัน หัวดีต่างหาก
เห็นไหมว่ามันน้อยไป
จะพูดเกินไปแล้วนะ
กว่าประมาณสี่ร้อย นะคะ เซฟก็จะต้องปรับตรงนี้เนี่ยให้มันเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะทำให้น้องเนี่ยได้รับ buff จากนกหวีดนั่นเองค่ะ นี่นะคะ การปรับท็อปปิ้งของเซฟนะคะ พยายามทำให้เอ่อออฟลองพลังโจมตีเยอะๆนะคะ
ว่ากันว่าถ้าใส่ไอศครีมบนกาแฟ
อันนี้เซฟก็ต้องเอาตัวอันอื่นออกมาเนาะเพื่อที่จะทำให้มัน
ก็จะกลายเป็นยาสารพัดนึกที่รักษาได้ทุกโรค
balance ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ นี่ทุกคนสังเกตนะคะ ค่าพลังดีๆนะคะ บอกเลยตรงนี้เนี่ยเราอาจจะพลาดกันเยอะเนาะ บางคนแบบเฮ้ยถ้าทำตามแล้วทำไมถึงไม่ได้อ่า damage ที่เท่ากัน หรือก็ใช้ทีมเหมือนกันแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าลูกพรุนไม่ได้ปลุกพลังมากเนาะ หรือตัวพวกแบบเฮดพีทอะไรพวกนี้หรือแบบอัฟโฟเนี่ยมันปลุกพลังแบบตันห้าดาวไปแล้วเนี่ยเราจะต้องลดในส่วนของท็อปปิ้งแทนนะคะอ่า อันนี้ได้รับ buff เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เช็คท็อปปิ้งอีกหนึ่งครั้งเนาะว่าเราใส่ถูกต้องหรือเปล่านะคะ นี่เซฟต้องทำแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดใครที่ลูกพรุนปลุกพลัง ห้าดาวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่โจมตีให้กับตัวอัฟโฟกาโตได้เลยนะคะ เพราะว่ายังไงลูกพรุนเนี่ยมันเยอะกว่าอยู่แล้วนะคะ โอเค let's go ทีมที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราจะลองอัฟโฟกาโตกันก่อนเลยว่า damage เนี่ยมันแตกต่างมากแค่ไหนนะคะ เห็นไหมคะว่านกหวีดเนี่ยมันจะตกอยู่ที่สองตัวนะคะ ก็คือคุกกี้รดน้ำลูกพรุนนะคะ แล้วก็เข้าลายของเราค่ะ
จงจำนนต่อข้า
บอสมาแล้ว นี่ทำ damage ไปนะคะ เรื่อยๆเลย
จงจำนนต่อข้า
มาแล้วไปครีม
จงจำนนต่อข้า
ใจให้ดีเจ้าหนู
จงจำนนต่อข้า
ดาววิเศษนะคะอ่าลักษณะการกดนะคะ เราสามารถ auto ได้ แล้วก็เราก็พยายามกดมือเพื่อช่วยด้วยนะคะ
จงจำนนต่อข้า
ไม่งั้นใน skill บางทีมันจะ run ไม่ทันนะคะทุกคน
จงจำนนต่อข้า
โอเค
จงจำนนต่อข้า
อ่า skill ไปนะคะ
จงจำนนต่อข้า
ดาววิเศษดาววิเศษ
ไปเลยให้ดีเจ้าหนู
โอเคนะคะ น่าจะสี่ร้อยได้อะ
จงจำนนต่อข้า
ขาดอีกนิดนึงได้สี่ร้อยนะคะทุกคน นี่ ใจแอนไวเวิร์ดชินามอนหุบเขานะคะอ่าอันนี้ buff ฝั่งซ้ายที่ควรจะมีนะคะ ตามนี้เลยเนาะอันไหนดูไม่ทันกด pause ไว้ได้นะคะ อันนี้ก็คือ damage ที่ทำได้ในฝั่งของเรานะคะอ่าจะมีตัวของอโฟแล้วก็เข้าลายที่ทำ damage เสริมเพิ่มเติมด้วยเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในทีมต่อมากันเลยนะคะ ทีมต่อมาเนี่ยนะคะก็จะบอกเพื่อนๆว่าเราจะเริ่มมาใช้แบบน้องเห็ดพิษเนาะเราก็ต้องทำท็อปปิ้งใหม่นะคะทุกคน
ว้าว เพื่อนเต็มเล ย
เพราะว่าเห็ดพิษเซฟก็ปลุกพลังตันห้าดาวไปแล้วเนาะมันก็อาจจะแบบ damage พุ่งกว่า
เห็ดส
นะคะ ค่าพลังโจมตีอาจจะแบบเยอะมากๆเซฟก็ต้องเอาแบบโจมตีออกออกสักสามเม็ดเลยนะคะ
ีม่ว งที่แสนจะตาลาย
เออ นี่ค่ะ อันนี้คือข้อเสียของคนที่ไม่ได้ปลุกพลังลูกพรุนนะคะ แล้วแบบต้องใช้นกหวีดจริงๆอย่างเงี้ย เออ มันแบบอาจจะแบบเสียเปรียบมากๆเลยนะคะ มาเน้นคู่ทาไปก่อนละกัน อันนี้นะคะยังคงใช้เป็นทัพทีมอยู่นะคะ ทีมนี้เนี่ยจากที่เซฟเล่นนะอาจจะเป็นทีมที่ดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเซฟจะมีสรุปทีมที่ใช้นะคะอีกครั้งหนึ่งเนาะ อ่า อันนี้ก็คือ buff เราจะเน้นเพิ่มความเสียหายทั้งหมด ต่อเนื่องนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะเอา buff เนี่ยอยู่แล้วแน่นอนนะคะ แล้วก็แถวที่สองที่เราจะต้องมีกิจไว้นะคะนั่นเอง โอเค นกหวีด buff ทุกตัว โอเคค่ะ run ต่อได้เลย ตัวของทัพทีมเนี่ยนะคะ มันจะช่วยการฟื้นฟูให้กับเราและยังเพิ่มในส่วนของพลังโจมตีอีกด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ
ไป
นี่ค่ะ แต่ถ้าเกิดเราพลาดสักหนึ่งจังหวะนะบางทีทัพทีมก็หิวไม่ทันเหมือนกันนะคะ
กินเห็ดเข้าไป
ทุกคนก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะ
กินเห็ดเข้าไป
โอเคนะคะ skill ไป
กินเห็ดเข้าไป
ดาบพิเศษ ดาบพิเศษ
กินเห็ดเข้าไป
โอเคค่ะ นี่ก็พยายามทยอยนะคะ
กินเห็ดเข้าไป
skill skill ไปนะคะ เพิ่มเติม
กินเห็ดเข้าไป
นี่ค่ะ แต่มังกรมันน่ารักอะทุกคน
กินเห็ดเข้าไป
ปึ๊บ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 
กินเห็ดเข้าไป
เสี้ยววินาทีสุดท้าย ปึ้ง โอ้โห เสียดาย ลูกพรุนเซฟไม่ทันนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย damage อาจจะเพิ่มขึ้นไปอีกได้เลยนะคะ อันนี้ buff นี้ก็ถือว่าสามารถใช้งานได้นะคะ นี่อ่ะลูกพรุนก็จะแบบคะแนนโดดเด่นหน่อยนะ อันนี้เข้าลายเซฟเนี่ยเหมือนจะคะแนนน้อยไปประมาณหนึ่งนะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวจะมีท็อปปิ้งให้ดูนะคะของแต่ละทีม อันนี้ก็จะเป็นทีมที่สามนะคะ ก็คือกรณีที่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราโดน stun แบบว่าโดนขัดจังหวะแล้ว skill เนี่ยมันแบบแอบไม่ทันอะไรอย่างนี้นะคะ ลองใช้ บี ที เอส ได้สำหรับใครที่มี บี ที เอส อยู่นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยต้องขึ้นอยู่กับว่าทีม บี ที เอส ของแต่ละคนเนี่ยนะคะฮิวทันหรือเปล่า เพราะว่าถ้าฮิวไม่ทันเนี่ยนะคะ ก็สามารถนะคะ ตายได้นั่นเอง น้องจะปลิวแบบไวมากนะคะ ตัวอื่นที่แบบฮิวไม่ทันนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ บี ที เอส เนี่ยอย่างที่บอกไปนะคะว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสียตรงที่ว่าอาจจะฮิวไม่ทันก็เกิดขึ้นได้นะคะ ไหนลองดู โอเคค่ะ ไป skill นะคะ
ไปเลย
นี่ skill ไปตึ้ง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 
ไปเลย
อ่าบัตเตอร์ครีมนะคะ
กินเห็ดเข้าไป
อ่า skill ไป
กินเห็ดเข้าไป
โอเค เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมมันจะแบบว่าค่อนข้างแบบล่อแร่นิดนึงนะคะ ว่าฮิวทันไม่ทันนะคะทุกคน อันนี้คือข้อเสียข้อหนึ่งนะคะ หรือของคนอื่นเนี่ยอาจจะฮิวทันเนาะเพราะว่าดาวอาจจะมากกว่านี้ของเซฟเนี่ยดาวแอบน้อยไปด้วยนะคะสำหรับตัวของ บี ที เอส ของเซฟนั่นเอง
กินเห็ดเข้าไป
อ่ากินเห็ดเข้าไป นกหวีดตกถูกตัวไหมนะคะ เข้าลายกับลูกพูนอ่าถูกต้องค่ะ
가볼까요?
แต่ damage จะแอบน้อยนิดนึงเนาะตรงที่ว่าจะไม่มีในส่วนของพลังโจมตีเพิ่มเติมเข้ามาให้กับเรานะคะ โอเค ฟิวได้ประมาณสามร้อยกว่าล้านนะคะทุกคน นี่นะคะนี่ อันนี้นะคะคือค่าพลังโจมตีที่ได้รับไปนะคะ จะเห็นว่าลูกคุณเนี่ยอาจจะแบบมีผลนิดนึงหรือเปล่าเนาะในส่วนของการเพิ่มนะคะในส่วนของพลังโจมตีไปอ่ะอันนี้นะคะก็ถือว่าจะเป็นทีมสุดท้ายที่เซฟสุดสรุปเนาะก็คือเป็นทีมแรกที่เซฟลองเล่นให้ทุกคนได้ดูเอ๊ะเป็นทีมที่สองนะคะก็ทีมนี้เนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยเซฟอาจจะติดใจตรงที่ว่าน้องเห็ดสามารถทำ damage ได้นะคะ โอเคค่ะเมื่อได้รับ buff ที่ต้องการแล้วเนี่ยนะคะก็ let's go ไปได้เลยค่ะจะบอกเพื่อนๆว่า buff เนี่ยมีผลมากๆเลยนะคะสำหรับการตีนะคะในแต่ละรอบนะทุกคนอย่าลืมนะคะหา buff ลงทุนหา buff เลยนะคะรอบนี้เนี่ยบอกเลยว่าทางเกมเหมือนเขาจะปรับ rate ออกเนาะเหมือนกับมันได้ง่ายกว่าปกตินะคะมากๆเลย โอเค skill ไฟเรียบร้อยนะคะ อ่ะเซฟจะเริ่มพยายามกดทับทิมก่อนถ้าเป็นไปได้นะคะแอบมีกระตุกบ้างเล็กน้อยนะคะระวังด้วยนะ แต่นี้เราจะมีข้อเสียที่ว่าเราจะไม่อ่าเราจะโดน stun นะคะเราจะไม่มีตัวต้านทาน stun เนาะแต่ว่าพลังโจมตีเนี่ยน่าจะได้เพิ่มขึ้นนะคะจากทับทิมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ เนี่ยบอกแล้วว่าถ้าเกิดใครที่ปั้นลูกพรุนไว้เนี่ยห้าดาวปลุกพลังนะใช้โจมตีล้วนนะคะสบายเลยแล้วก็น้องเห็ดเนี่ยก็ใช้โจมตีล้วนได้เช่นกันนะคะอันนี้เซฟต้องแบบงุบงิบในส่วนของพลังโจมตีนิดนึงเพื่อให้ให้ได้รับ buff นะคะนกหวีดไปนั่นเองสำหรับน้องลูกพรุนค่ะ นี่ damage ค่อนข้างไหลเลยนะคะแต่อาจจะเสียเรื่อง stun ตรงนี้แหละนะคะที่อาจจะทำให้แบบมันขัดขัดกันนะคะ โอเค มาเรียบร้อยนะคะโอเค damage จะพุ่งได้ไหม เอ้ยที่จริงมากกว่านี้ได้อีกนิดนึงนะคะทุกคนอ่ะตอนนี้นะคะ damage อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสอง ล้านนะคะก็โอเคเราทะยานขึ้นสู่ top หนึ่งเปอร์นะคะถ้าเซฟจำ rate คะแนนไม่ผิดนะทุกคนอันนี้ก็คือ damage ที่ทำได้นะคะแล้วก็การฟื้นฟูที่ได้ช่วยเหลือนั่นเอง โอเคนะคะประมาณนี้เลย อ่านะคะก็ท็อปปิ้งอ่ะเดี๋ยวให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะของทีมนี้เนาะก็จะเป็นโจมตีล้วนนะคะถ้าเกิดเราเอาเซฟรู้สึกว่าตัวของ มากะลองเอ้ยไม่ใช่มากะลองสิมาการีนนะคะทำโจมตีล้วนไปได้เลยนะแล้วก็เราจะเน้นท็อปปิ้งที่พลังโจมตีเยอะที่สุดนะคะให้กับลูกพรุนนะคะกับตัวของข้าวลายสองตัวนี้เท่านั้นเลยที่จะเน้นพลังโจมตีแบบเยอะๆแบบจัดเต็มจัดหนักกันไปเลยนะคะส่วนตัวของทัพทีมนะคะจะเน้นแค่ off long cool time เท่านั้นค่ะถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ยทัพทีมเราตายง่ายอาจจะเสริมในส่วนของ off long ลดความเสียหายมาด้วยนะคะ อันนี้น้องเห็ดแอบทำยากนิดนึง อ่าไม่จำเป็นต้องสามเม็ดหรือสองเม็ดแบบเซฟก็ได้นะ cool time อย่างเงี้ยให้ทุกคนเทียบกับตัวของลูกพรุนดีกว่าว่าเอ่อพลังโจมตีตรงนี้สองตัวนี้ตัวไหนมันมากกว่ากันนะเห็นไหมพลังโจมตีของลูกพรุนเนี่ยเก้าหมื่นเก้าพันนะคะสี่ร้อยสามสิบสาม
ฉันสู้โดยเชื่อมั่นในน้ำยาวิเศษเพียงอย่างเดียวงั้นเหรอ ในที่สุดก็ได้เจอผู้ที่รู้จักฉันดีสินะ
เราก็ค่อยๆไปดูที่
อย่าจ้องมอง
ตัวของเห็ดว่ามันเท่าไหร่อันนี้เป็น
ซับปอ
เก้าหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบหก
ไป ด้วยกันเถอะ
นะคะ เห็นไหมว่ามันห่างกันแค่ไม่กี่ร้อยเนาะ แต่ถ้าเกิดดาวเท่ากันให้ลองใส่เห็ดโจมตีล้วนห้าเม็ดไปเลย ลูกพรุนห้าเม็ดไปเลย แล้วเพิ่มออฟลองพลังโจมตีไปดูว่าสองตัวนี้ตัวไหนเนี่ยที่มันแบบ ค่าพลังมันเยอะกว่านะคะ เออ แล้วก็ค่อยๆปรับน้องเห็ดให้มันแบบไม่ได้เยอะเกินลูกพรุน เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ได้รับบัฟ
สงสัย
ขี้ขลาดอะไรกัน
นกหวีดนะคะทุกคน
หัวดีตั้งหาก จะพูดเกินไปแล้วนะ
โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับการจัด
ดราก้อนบัตเตอร์ครีม
นี่เจ้าหนู
ทีมนะคะ เพื่อไปตีตัวไวเวิร์ดนะคะมังกรแสนซนของเรานะ
คอยดูฉันให้ดีๆนะ
ถ้าพูดถึงคุกกี้รสน้ำลูกพรุนก็ต้องคิดถึงน้ำยาวิเศษ
คะก็ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยได้เล่นเนื้อเรื่องกันมานะคะ บอกเลยว่าเนื้อเรื่องสนุกนะคะแล้วก็อย่าลืมนะ
พูดถึงน้ำยาวิเศษก็ต้องคิดถึงคุกกี้รสน้ำลูกพรุนสิ
ซื้อสินค้านะคะในร้านได้เลยเนาะมันจะมี ใน map เนี่ยเดินเนื้อเรื่องมาเรื่อยๆมันจะมีให้ซื้อของอยู่นะคะ ทุกคนอย่าลืมนะ แล้วก็มาลงในส่วนของเนื้อเรื่องกันเยอะๆนะคะ episode นี้เป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยนะคะรอติดตามชมกันต่อกันได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเซฟขอตัวก่อนนะทุกคนศึกไวเวิร์ชินามอนแห่งหุบเขานะคะ บอกเลยดูเดือดแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย